เข้าใหม่เลยเนาะพี่น้องนี่เข้าใหม่อีกแล้วคันหนึ่งนี่มาสภาพงามๆเลยเนาะราคาหลักเก้าเก้าหยังนี่พี่น้องเดี๋ยวเสียมาบิ้วใหม่เฮ็ดสีใหม่เนาะคันนี้สิแจ่มจำใดมันออกมาถ้าเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคันที่บิ้วเฮ็ดสีใหม่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่คันนี้ราคาหลักแปดเนาะนี่เด้เฮ็ดสีใหม่ออกมาเลยพี่น้องโอ้แจ่มๆเลยนี่เห็นปะบ้านนี้ฮิตแต่ฟอร์ดเนาะพี่น้องแต่ขายไถมีแต่คูโบต้าสีชม <laughs> พี่น้องโอ้ห้านแชบตลาดดงเด้อใครสนใจสอบถามเครื่องอะไรประเภทรถไถเนาะมีทุกรุ่นทุกแบบเนาะพี่น้องเนาะถ้าผมมีพวกเราสั่ง